มาจ้าร้านหมูกระทะอิ่มอร่อยสบายกระเป๋า
ไม่ต้องรอคิวไม่ต้องร้อนใจ เปิดทุกวันนะคะ4โมงถึง5ทุ่มครึ่งเลยอยู่เส้นเจ้าคุณทหารนะคะ
อยู่
อยู่เยื้องๆร้านชาบูเชนแล้วก็ปตทนั่นเอง เดินเข้าร้านไปจ้าดุกดิกดุกดิกดุกดิกอารมณ์ดีเพราะได้กินหมูกระทะ
บรรยากาศดูสิทุกคน
จริงๆก็ไม่ได้หิวมากนะคะ แต่ว่าพอเจอร้านปุ๊บ เออ มันสวยอะมัน feel ดี มันอยากกินหมูกระทะ โอ้โห แล้วแบบช่วงตอนกินนี่คือฝนตกลงมาด้วยคือ feel ดีสุดๆไปเลย
ที่ร้านเขาจะมีแคปชั่นเขียนว่าถ้าใจเราผอมหมูกระทะหอมๆก็เป็นแค่ผักสลัด
เพราะฉะนั้นเราจะกินอะไรเราก็หยิบไปเลยจ้า
ตอนนี้มันก็ happy แหละทุกคนแต่พอกินเสร็จมันรู้สึกผิด แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปออกกำลังกายค่ะ แต่ว่าบางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยออกกำลังกายยังไงไม่ผอมสักที ก็ดูฉันกินสิเธอจะผอมยังไงเล่าเออ นี่ขนาดยังไม่ได้กินหมูกระทะคิดไว้แล้วว่าจะกินของหวานอะไรดี เป็นไอติมอะไรดีนะ กินปังเย็นอะไรดีนะ คือแบบคิดไว้แล้ว
กินของคาวเสร็จก็ต้องกินของหวานนะคะทุกคน
นั่งกินไปสักพักแล้วฝนมันก็ตกอะแล้วบางคนก็เอาร่มมากางอย่างเงี้ยเด็กๆ
แล้วแบบเด็กๆก็ใส่ชุดกันฝนอย่างเงี้ยเออมันน่ารักดีนะ
นั่งกินไปตอนไหนก็ไม่รู้ว่ากินไปกินมาดูนาฬิกาอีกทีเอ้า4 ทุ่มแล้ว พอ4 ทุ่มเสร็จปุ๊บมากินของหวานต่อจ้า กินของหวานตอน4 ทุ่ม
แล้วแบบครีมหวานมาก ช็อกโกแลตก็หวาน นมข้นก็หวาน คือแบบหวานทุกอย่าง คือแบบ everything หวานหมดเลย
แต่ว่าคือให้อภัยเพราะว่ามันอร่อยจ้ะ
แล้ววันนี้ก็เกิดแต่กับฝนตกหนักมาก แล้วก็นั่งรอฝนหยุดนะคะ แต่นั่งไปสักพักใหญ่ฝนไม่หยุดทุกคนก็เลยตัดสินใจไปค่ะ ลุย เอาละณจุดจุดนี้คือถ้าใครวิ่งจังหวะนี้คือล้มคือฉันมีหลักฐานจ้ะแล้วพี่ๆทุกคนเขาน่ารักมากบริการดีสุดๆเลย แล้วราคาถูกด้วย และวันนี้กินไปทั้งหมด2กิโล8ขีด15 กรัม กิโลละ 239 บาทว้ายค่ะพาทุกคนไปแล้วนะ บ๊ายบาย